ก็จะเป็นเครื่อง Vision เอส เจ็ดร้อย นะครับ คือทาง
ค่ะ
Owndays Thailand เนี่ยก็มีเครื่องมือใหม่ๆ ในการแบบเพิ่มประสบการณ์การวัดสายตาให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับผม เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เป็น สาม เครื่องแรกของเอเชีย แล้วก็ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับผม
อืม
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการวัดสายตาโดยสิ้นเชิงเลย
เออ
ใช่ คืออย่างตุลเป็นคนที่มีสายตาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราจะคุ้นชินกับการวัดสายตาแบบเก่า ซึ่งบางทีก็แม่นยำบ้างไม่แม่นยำบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าน่าเบื่อแล้วก็นานครับผม
เออ อืม
แต่เครื่องนี้ก็คือทั้งสนุกแม่นยำแล้วก็เร็ว
เออเออเออ
อ่าอยากให้เข้าไปลองกัน มันเหมือนเราเข้าไปเล่นเกมเลย มัน วี อาร์ พี่ เข้าไปแล้วก็สมมติวัดค่าสายตาเสร็จเขาจะเปลี่ยนเลนส์ที่เหมาะสมมาให้ครับพอเราเข้าไปแล้วก็จะได้ไปนั่งอยู่ในรถ
อ่า
รถที่ขับออกไปแล้วมีเหตุการณ์ต่างๆ มีเด็กตัดหน้าบ้าง เขาจะให้ดูเลยว่าชัดไม่ชัด มีป้ายอยู่นี้เห็นชัดไหม ถ้าไม่ชัดก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
รวมถึงแบบเลนส์กันแสงไม่กันแสงอะไรเงี้ยเขาโชว์ให้ดูเลย เราจะได้เลือกเลนส์ถูกอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือเหมือนการใช้ชีวิตจริง
เหมือนได้ใช้ชีวิตจริงๆ แต่ก่อนเราต้องใส่เลนส์ที่วัดแล้วเราออกมาเดินว่าพื้นลอยหรือเปล่าอ่า
อืม เออใช่
พื้นลอยไหมอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือเกิดขึ้นคือในหนึ่งเครื่องเลย
เออ
แล้วก็ภาพจะสวยมาก
เออ
ค่าค่ามันออกมาเป๊ะไหม
ค่าเป๊ะผมไปลอง ผมลองแล้วครับ
อืมอืม
ก็สมมุติเราไม่เป๊ะจริงๆเนี่ย ก็ออกมาวัดใหม่แล้วเขาคีย์ใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์เลยว่าเป๊ะ
อืมส่วนตัวได้ได้ลองแล้วเนาะ
เมื่อเช้าเลยเพิ่งลองเมื่อเช้า เครื่องเพิ่งมาถึงประเทศไทยสามวีคครับ แล้วก็ติดตั้งที่นี่เสร็จเมื่อคืน
อ่า ค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับผม
ถูกใจเนาะ
ถูกใจมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไม่ใช่มีแค่ Central World นะครับ Central World เป็น flagship นะเป็นสาขาใหญ่ แล้วก็จะมีที่ไอคอนสยามด้วยกับที่ดองกี้ที่ทองหล่อครับผม
อืม อืม
ผมมั่นใจคือผมใส่แว่นตั้งแต่เด็กนะครับ Owndays Thailand เป็นร้านแว่นที่ครบวงจรมาก แล้วก็มีประกันสำหรับแว่นด้วยนะ คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าในหนึ่งปีเนี่ยต้องถูกใจกับคุณภาพของสินค้าของเราครับ แล้วก็
อืม
สามารถกลับมาเปลี่ยนสัตว์สายตาใส่แล้วไม่สบายเนี่ยหนึ่งปีเขารับประกันเปลี่ยนได้หนึ่งครั้ง
อืม
ครับผม แล้วก็ after sale service ผมว่าดีสุด <laughs> ตัดแว่นแล้วรับภายใน ยี่สิบ นาทีครับ
อ่าอ่ะกับการเป็นเพจ
อืม
ๆนานแล้วแค่ไหนคะปีแรก
ตุลเป็น ห้า ปีที่ ห้า แล้วครับผมใช่ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เขาพัฒนาแบรนด์ของเขาขึ้นมา
ค่ะ
ตั้งแต่ดีไซน์เนี่ยครับผมมั่นใจว่าพอเข้ามาในร้าน Owndays ก็จะสามารถเจอแว่นที่ถูกใจกับตัวเอง เขามีสำหรับคนทุกคนทุกแบบอืม
อืมอืมอืมตลอดห้าปีที่ผ่านมาก็ยัง
ก็มีไปทำงานกับที่ญี่ปุ่นก็มีใช่ครับผมในญี่ปุ่นมีมีหลายร้อยสาขาเลย
อยู่กับโอนเดย์เนาะเออ ค่ะ
ครับผมก็ดีใจครับผม แล้วก็อยากให้คนไทยได้ตัดแว่นดีๆ
อ่า
<laughs> คือก็เรียกว่าเขาคือก็คุยกับแม็กแบบเดี๋ยวนี้ก็คุยกันประมาณอัปเดตอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมสองอาทิตย์ครั้ง แล้วก็เห็นเขาค่อนข้างถ่ายซีรีส์หนักมากเลยตอนนี้คือเขาถ่ายเกี่ยวกับไทย พี บี เอส อยู่เป็นซีรีส์เรื่องนักกีฬาพายเรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเออชีวิตน้องเหนื่อยก็ทักไปเป็นกำลังใจให้นะเอ้ยทำอะไรอ่ะเป็นไมค์ร้อนไหมกองนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนเรื่องส่วนเรื่องแม็กกับมุกคือตุลก็ คือแม็กแม็กเขาก็ยับยับมาแหละเออพี่มีอะไรจะบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ตุนยังไม่ได้รู้ชัดขนาดนั้น
อืมอืม เออ
เรื่องถึงสาเหตุเรื่องถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากให้เขามีแบบว่าเขาเรียกมีช่วงช่วงที่ดีอ่ะช่วงนี้ก็คงน่าจะเหนื่อยของเขาอยากให้มีความรักที่ที่โอเคที่ดี
อืมอืมอืม
ครับไม่อยากให้แบบว่าทะเลาะแล้วเก็บมาเครียดคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากบอกเลยว่ามีอะไรปรึกษาผมได้ตลอด
เขาปรึกษาไหมจริงๆแล้วเขาปรึกษาไหมเวลาเขามีปัญหา
ปรึกษาโดยที่ปกติกันซึนๆกันคือผมก็ไม่ได้ปรึกษาอะไรแม็กผมผมส่วนใหญ่ผมก็จะแบบมีปัญหาอะไรก็แบบเออทำเองทำเองอะไรอย่างเงี้ยแม็กก็จะไม่ค่อยปรึกษาตูน
อืม
ก็ part ที่เจอกันจะเป็น part happy อะพี่ part ที่แบบเอ้ยพี่เป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าถ้ามีเรื่องเครียดอยากให้แบบเออคุยได้ผม
เออ เออ
เราจับทางเขาได้ว่าหลังๆก็อาจจะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ผมอยู่ตรงนี้เสมออยู่ตรงนี้เสมอ อะไรนะพี่
เราจับทางเขาได้ไหมว่าหลังๆก็อาจจะเครียดจับฟังจับฟัง
รู้รู้รู้มันคือแม็กแม็กมีธุรกิจร้านอาหารที่อารีด้วยใช่ไหมครับก่อนหน้านี้พอเป็นช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีเรื่องกับคนด้วยพนักงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เครียดหลายเรื่องครับเราก็อยากให้ความรักเป็นสิ่งที่แบบว่าสดใสของเขา
อืม เออเขามีรับบทนางโศกให้เราเห็นบ้างไหมคะ
เออ เอาจริง
แล้วบทเศร้า
<laughs> ก็ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่กับผมมันจะไม่ไม่ไม่ดูเศร้าขนาดนั้นใช่ครับผมเขาก็คงกลัวเราเป็นห่วงนั่นแหละแต่ว่าก็เป็นห่วงจริง
เออ
ครับผม
อย่างอย่างก่อนหน้าเนี้ยแม็กแม็ก
ยังดูแลกันอยู่
แม็กเป็นคนแบบค่อนข้างจะจริงจังอะกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
เออเออพอพอถ้ามีวัน
คลั่งรักคือคนคลั่งรัก
ให้กำลังใจเขา
คือตูน่ะพยายามจะไม่อยากไปเข้าพื้นที่ส่วนตัวมากอ่าต้องบอกงี้เลยเพราะว่าเราเจอกันบ่อยจริงๆเราเจอกันแบบบ่อยเหมือนครอบครัวพี่แล้วถ้าเราส่วนตัวกันมากเกินไปเดี๋ยวมันก็รู้สึกว่าแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
มันเราก็จะมี space ของกันคือเราความรักถ้ามันอยู่ดีมันพูดขึ้นมาปรึกษาเราก็จะแบบให้คำปรึกษา
อ่า
เออ
เออ
แต่ตอนนี้เขายังไม่เอ่ยปาก
เราเป็นโค้ชอะไม่ได้ลงสนามเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ตอนนี้เขายังไม่เอ่ยปาก
เรา <laughs> เป็นโค้ช ตอนนี้ยังไม่ได้ปรึกษาอะไรครับผมตอนนี้อาจจะแบบแม็กโตขึ้นอีกสองสามปีอาจจะแบบอยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองเออ
เออ เออ
นักเลงพอเรายังไม่เห็นข่าวเลยอะ <laughs> มีข่าวเลยเหรอ
แล้วหมดแล้ว
ในช่องไหนอะ
เออ เออในในโซเชียลค่ะที่รัก
ในโซเชียลเขาเขาเดา
อ๋อ
เออ
ทางกัน
โซซัสโซเซป่ะครับ
เอ้ย
อ่
โอ้
เหรอ
า
ให้คุณตุลไปรับใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ยินดีครับผมอยากไปไหนทะเลภูเขาบอกมาได้เลยเออ
มีเวลาเหรอคะ
เวลาพาไปกองด้วยพาไปกองพาไปเที่ยวกอง
จะหาเวลาให้ได้ครับจะหาเวลาให้แม็กนี่ก็ก่อนไปเรียนก็นัดกันกินข้าวแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้เจอสักพักนะเดี๋ยวเออเรากินข้าวกันหน่อยเออก่อนไปละส่งสั่งลาก่อน
เอ้ ย โอ้ย farewell หรอ farewell เธอหรอโอ้ย
จะเวล แต่ไม่ได้หายไปไหนนานหรอกครับ <laughs>